ไป
ที่ไม่เล่นตัวหน้าประตูนะ
พุ่งพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
พุ่ง
อ้าวครับ
อ่าแน่ใจเรามันจะพุ่ง
พุ่งไปจ่อตรงนั้นแหละ <laughs> ยังไม่ต้องไปไหนหรอก
เข้าซ้ายแล้ว
ไปซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
เข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายมาแล้วเข้าซ้ายมาแล้ว เดี๋ยวจะล้วงหลังให้
เข้าเข้าเข้า
ยันหน้าไปยันหน้าไปยันหน้าไป เดี๋ยวล้วงหลังให้
เอ้า เข้ามาคนเดียวเนี่ย สงคราม
ลงหลังหน่อยลงหลังหน่อยแล้วมันก็จะ
อุ้ยเมื่อกี้
มันจะเผลอเลย
ไรฮะมันเหวออยู่มันมันกลัวฝั่งนี้อยู่
เข้าหมดแล้วเข้าหมดแล้วเข้าหมดแล้ว
Reaper หลัง
เข้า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 เลยเข้าเลยเข้าเลย
รอแป๊บรอแป๊บ
เออได้แล้วเออได้แล้ว
ไอ้เหี้ย Reaper มันเจ็บเลือด Reaper ยังอยู่ข้างหลังนะโอ้ยจะเจอเลยจะตาย
โอ้โห
อ๋อ
ที่ไม้ข้างข้าง
พี่ไว้ วิ่งมาเมื่อกี้นี่อย่างกับเพื่อนกันเลย
อ๋อตกลง ไอสัตว์
กูว่ากูว่า
โอ้ฟ้ากูกลับบ้านก่อนละ นี่จะตาม
ใครอยู่ข้างในอ่ะพี่แทนเหรอ
อ่า
ไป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 
เมื่อกี้ขึ้นมาหาไปแล้วพี่
โอ้
เล่นอย่าให้มีความเครียด
อ๋อโดนลง
ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
อันติเจ็ด
พอไม่ได้แม่งยืน
มันมีซิมป่าวะมันมันมันไม่มีซิมอ่ะถ้าฆ่าได้สองสามตัวก็คือโอเคแล้วล่ะ
แม่งชุมชนแออัดมาก
ตีมาแล้ว
ชิบหายล่วง
รอรอ เอาแล้วเหรอ
โอ้ Reaper Reaper
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม
มีจังหวะทุบทุบได้ทุบเลย
ฆ่าแทงก่อน
สวยสวย
โอ้ย
โอ้ย
ปล่อยมันปล่อยมัน
โอ้โหแม่งการโล่ไอ้บ้า
ต้องสู้นี่ไม่ได้ Reaper แม่ Reaper เลือดเต็ม Reaper เลือดห้าร้อยหกร้อย
หลงเข้าไปในบ้านมันเลย
ไอ้คีไปคีไปคี
ทำมันตายทำมันตาย
บ้า
มันมันมันก็ตายมั่งนะจะเอาไหม มันไม่มี warp นะมันเดินไกลมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ
ฟรีตอนนี้ฟรีอยู่
ข้างบนข้างบนข้างบนมาคิวบนมาคิวบน
เอ้ย
ตายเมื่อกี้
สวย สวยสวย
ตาย
ไป
ขึ้นตีเลย
ยืนทำอะไรข้างบนโคตรเท่เลย
ฮะ
จริงไงจริงจริง
ยืนยิง
ฟรี
ยืนสแปมเหมือนกัน
เฮ้ย
สแปมข้างบนนานมาก อ่ะฝากนะ
มันปล่อยละ
มี
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
มี
มาไม่คุ้มอ่ะ
ก็มีก็มี พามัน
ได้จังหวะทุบทุบเลยนะ
เข้า
เฮียคันตูดว่ะ
เข้าซ้ายนะ
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
หืม
โอ้ยช่วย เดี๋ยวหน้าเลย skill ระวังมันทุบนะ
ทุบตาจะทุบได้ทุบเลยนะ
ได้ได้พี่
แม็กกี้อยู่ข้างบนแม็กกี้อยู่ข้างบน
ต้องให้มันเอาโล่ออกก่อนเฮ้ยมัน
พี่พี่พูดหน่อย
โอ้
อ่ะโอ๊ย
โอ้ยเหี้ย
Hammer down อ่ะ
เอาลูกตุ้มตาบินมาได้ไงวะ
นั่นดิงงเอ้ามัน
ผาตายผาตายผาตาย
ไปรีบไปรีบไปเลย
ไอ้เหี้ย Reaper หนีกลับบ้าน
โอ๊ยมันพุ่ง
ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย
มาแล้ว มารอบสอง
แม็กกี้แม็กกี้จะตายแล้วคนแม็กกี้ตายแล้วไล่มาทีไล่มาที
Reaper หลัง Reaper หลังทุกคน
ไอ้เหี้ยกลับบ้านมึงอีกแล้ว
แม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้ข้างบนใครข้ามมาได้
ไอ้นู่น
นู่นไปแล้ว
ไล่ไล่แม็กกี้ผมดิ
โอ้ยโดน stun
พาตายพาตาย
Reaper ข้างหลัง Reaper ข้างหลัง
ขอเลือดหน่อยขอเลือด
แม็กกี้ข้างล่างแม็กกี้ข้างล่างแม็กกี้ข้างล่าง
Reaper ตาย Reaper ตาย
แม็กกี้อยู่ข้างล่าง
อ้อ
ลิงลิงลิง
เออเออเออตอนนี้ฉันยังไม่ตาย
ดับเดวีไปแล้วว่ะ
ตายพาตาย
ลูซิโอ Reaper Reaper
เอาให้ได้ขีดนึงเอาให้ได้ขีดนึง
โอ้ยจะตายจะตายจะตายเองนะเฮเซอร์ยา
ก็ตาย
ลิงลิงลิง
ลิงตายลิงตายลิงตาย
ตายตาย
เทเซอร์เทเซอร์อยู่ไหนเทเซอร์อยู่ไหน
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงเกือบตายแล้วมึงได้
ลูซิโอเออเออเออโอ้ยจะตายแล้วจ้ะโอ้ย
ตาย
อีหมอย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 
มึงออกไปให้หมด
ลูซิโอตาย
ลิงตาย
ตาย
ไม่ตายโอ้ยยิงจะเอาจะยิงให้กี่ตัวเนี่ยไม่จบ
เดือดพาตาย
มาแล้ว
เออเฮ้ยมาจากไหนวะ
ตายแล้วร้อย
มาแล้วกำลังไปมาแล้วมาแล้ว
ลิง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 จะเข้า
โอ้ลิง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 ไอสัตว์ลิงลิง
เร็ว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 
ต้องจุ่ม
ต้มจุ่มต้มจุ่มโอ้ยเก็บเลือดไป
ตายจ้ะ
ยังเหลือใครเหลือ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 มาแล้วมาแล้ว
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
เอาดิฮิวฮิวฮิวเนี่ยซีโร่เนี่ย
ไอสัตว์ยิงกันไปกูละ
อ้าว
ยิงทำไมกู
เอาเอา
อืม
ไม่เอาไม่
ยิงกูเฉยเลย
โอ้โหโอ้โห
ฆ่า
โอ้ตายโอ้ตาย
โอ้โห
โอ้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 พระพระอย่าพระพระมันจะตายแล้ว
อ๋อกูตายจนได้
พระมันจะตายแล้วเออ
ไอ้เหี้ยแม่งอัพสเปียร์ร้อยให้กูเฉย
มันมากมายแล้วเกินนะรู้สึก ไม่จบสักทีนะมันนิดเดียว
สองนาที
คือมันออกมาทีละออกมาทีละตัวมันก็โดนเรายิงทีละตัวทีละตัวมันก็
จุดเกิดแม่งอยู่ใกล้ไง
เออ
แม่งมาแม่งมาเรื่อย
ยันหน้าบ้านลิง
แล้วแม่งออก
โอเคแต่ว่าสองบล็อกก็แหละ
แม่งเฮียตรงแม่งออกมาแล้วแม่งอันติออกมา
อันติพร้อมอันติพร้อม
ถ้าเราโผล่เราโผล่เข้าอีกทีเนี่ยเราน่าจะได้แล้วแหละ
อันติได้หกสิบ
เลือดหมดเลือดหมด
พระมันน่าจะมีอันติ
มันไปอองกันละ
มีเก้าสิบแล้วนะเก้าสิบแล้ว
เอาให้จบเอาให้จบ
พาตายพาตายแล้วพาตายแล้ว
เก้าสิบสี่
ขอเลือด
พาตายพาตายพาตายเลือดพาตายเลือดเข้าเข้าเข้า
เฮียตุ้งจู่ไอ้สัตว์
ผัดต้มจุไปแล้ว
โอ้ยอีกสตั๊ก
ตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
โอ้ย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 
สวยพี่
เฮ้ยอันนี้มันเผามันนี่หว่านี่แทงเราไอ้ห่า
แทงมันแทงมันแทงมัน
แทงก็ตายแล้วแทงก็ตายแล้วเออ
ยึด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 
ว้า โอ้
โคตรเหนื่อย
เหนื่อยกว่าแกว่งกระเจียวก็เล่นเกมเฮี้ยนี่แหละ
เออ
defend แล้วว่ะ
อยากได้จังแรดอะรู้สึกว่ามีประโยชน์กว่าดีว่าเลยปะ
แองอะพี่
โอเค
ตามแม่แม่มาไล่เหรอ
เดี๋ยวก็มา
นี่ผมยังไม่ได้ลงอะไรนะ
นี่ด่านนี้ถ้าเราถ้าเรากันให้
เลยอะ
ถ้าเรากันให้เหลือเวลาน้อยกว่าหนึ่งนาทีสามสิบเปล่าเมื่อกี้นะจำไม่ได้ละเราก็ชนะนี่
เป๊ะพี่
ห้าสิบเก้าวิ
นี่ยังไม่ได้ไปลงชื่อเลยนะสรุปชื่อทีมอะไรสรุปชื่อทีมอะไรครับ
ค่อยลง
สรุปชื่อทีมอะไรครับ
ชื่อทีม support เอฟ ซี ไปสัตว์ low damage ก็ได้
โลดาเมจ
ชื่อทีม low damage no offense ไอสัตว์
ชื่อทีมก็เจ๋งนี่แก๊งปืนทองหรือว่า
อยู่สองคน
อีกสองคนไอสัตว์
สรุปชื่อทีมอะไรครับ
เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน
วันจันทร์ค่อยลงสมัครลองซ้อมดูอีกวันสองวัน
แล้วใครเป็นแล้วใครเป็นไอ้เนี่ยพี่
อะไรวะ
หัวหน้า
ไม่รู้
อ้าว
ทีมนี้ไม่มี
แบ่งแบ่งแบ่งกันเป็นแล้วกัน
แบ่งกันเป็นนะ
เป็นคนละเป็นคนละครึ่งสองครึ่ง
เกมจีมา
ปาหัวหน้า
มันออกขวา What the fuck
ไว้เฝ้าสุดนะ
มันจะเข้ามันจะเข้ามันจะเข้า เฝ้าแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตายจะตาย
โอ้โหมันเข้ามาเต็มเลยมันเข้าเต็มเลย
ตายตายลูซิโอตายลูซิโอตาย
แทงก็ตายแทงก็ตายก็เอาเลย
แทงตายแทงตายแทงตายตายไป
เข้ามาเต็มเลยมันเข้าเต็มเลย
ตาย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 
ขอเลือดไอ้สัตว์
โอ้โหไม่แก้
ไม่ให้กู
ชนะตาย
โอเค Reaper ตาย
แผงข้าวต้ม
เออเออแม่งแย่งเลือดผมไอ้สัตว์
เติมเก็บเลือดแป๊บ
รีบเก็บ teleport แล้วก็จะได้สบายแล้ว
ได้เจอขอแล้ว
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
เดินมาจะเดินมาจะถึง
จะเข้าขวา
หาที่ว่างเลย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว รถจะแหกถอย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 
เข้ามาเต็มเลยเข้ามาเต็มเลย
ตาย
เข้ามาเต็มเลยเข้ามาเต็มเลย
วอลลี่ออกมาแล้วว่ะ ระวังระวังระวังมันวอลลี่มามันวอลลี่มา
โอ้โหไม่ยิง
มันวอลลี่ใส่ใส่ใส่ใครวะ
เนี่ย
ใส่ Reaper Reaper หมดแล้วหมดแล้ว
ดัน
อ๋อ
พักลมแบบ ระวังนะ
ว่าแล้วต้องโดน
Reaper ขึ้นบน
ยังไม่คุกโคตรไกลเลยสัตว์
พักโลแป๊บ Reaper อยู่บนแล้ว Reaper อยู่บน
ไม่หลับว่ะ
ก็จะลงหลังมา
เกมจีไปพัง teleport เรา
ไอ้ชื่อยูจินไอสัตว์อ่า
ตายสัตว์กูหาพ่อมึงเหรอ
กองยิงหลังมันนั่นแหละ เปิดโล่งอยู่
ตายแล้วพี่จะตายแล้วพี่
แม่งมีอันน้ำเพิ่มเลือดอยู่ข้างหลัง
พี่กูปั๊มมันติใหม่ได้สัตว์
บินไปบินไปบินไป
ติที่ดีมาก
โอ้เกือบตาย
อันติเจ็ดสิบหกละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่พี่ไม้
ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย
ระวังหลังโล่หลังโล่โอเค
มีคนจะขึ้นซ้าย
Reaper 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 ไป
กองกอง
อันติจะมาแล้ว
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ชื่อไม่ออกละ
ได้ติแล้วครับ
Reaper
เบิร์นติเอ้ยมันขึ้นไปข้างบนเลยข้างบนเลย
ไอ้เคียรถฮอกไอ้สัตว์
ตาย
ตาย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 
ตรงนั้นมึงไม่กิโลรู้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยโดนหลับโดนหลับ
ขอให้เฟลเฟลเฟล
บอลลี่ตาย
อ่า
ตายโอ้ย Reaper อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
ตาย
ไอ้เหี้ยถ้ามันยังไม่ได้เนี่ย
หิวข้าวจัง
บินแล้วนะ
อย่างพี่มันน่าจะได้สักสองรอบ
อันตีเจ็ดห้า
ถ้ามันทัน overtime นะ
หิวข้าวจังเลย
ไม่ต้องกินแล้วนอนไปเลย
ทุกคนเอ๋ยหิวข้าว
เวียนติดแล้ว ระวังเมื่อกี้มันใช้อันตีในไลน์ฮาร์ด
กูไม่ได้อยู่อเมริกาแล้วก็มึงอย่าทำเสียงเฉยหลอกหลอนสิ
นัดขีดทำอะไรให้เอ๋ยกินหน่อย
โลแปดร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพักโลละ
พี่มิกขอโล่ใหม่หน่อย กดอีหน่อย
บนบนบนขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว
พักพักพักโลแล้ว
อี
รอบนี้มีได้แน่นอนทุกท่านแล้ว
ถ้ามันไม่เข้าชิบหายแล้ว
ขอพักโลแป๊บ
มันต้องเข้าแล้วแหละ ไอ้เหี้ยนั่นไงไอ้สัตว์อ๋อมันมันดีมาก
อ๋อ จังหวะ
กูก็มี
อ้าวอ้าวอ้าวมันนึกว่ากูจบแล้วเหรอมันนึกว่ากูจบแล้วเหรอ
ตายตายตายรถท้องตาย
มันนึกว่ากูจบ
อ๋อ
ไป
กินจีนะกินจีคนเดียว
อ่
อ๋อ
อ้าวสะดุดสะดุดล้มสะดุดล้ม
า
เรียบร้อยจบ
ทีม
ทีมคิว
เกม จบแล้ว
คน
เดินมาไม่ทันแล้ว
ทีมคิวในจังหวะที่กูตาย
ฝ่าย
เดินมาไม่ทันแล้ว
กูขอวาร์ปไปเท่ๆหน่อย
โอ้ตูดตูดเป็นนักกิจอื้อหืออื้อหือ
ฮะฮะ
ตูดอื้อหือ
มึงไปชมตูดอะไรกูล่ะ
โอ้โหตูดนี่แบบโคตร Full เอช ดี
<laughs> ซูมตูด บิน วิทอรี
แก๊งปืนทอง อ้าว
อีเหมย
ไอสัตว์มึงมายังไง
ด่านแรกอะดิ
มันมีบทบาทอะไร
แล้วยิงสดด้วยว่ะ
ผมมันยิงกระต่ายดีกว่า
เยเค
เอาไม่ใช่ตาตายพอเท
เยเค เยเค
เอ้า
อาขีดขีดก็มา
เฮ้ยกล้องซ่าว่ะ
อุ้ย
โอ้โห
เหี้ย
กล้องซ่าว่ะ
เต็มหัว กดยึดยิงยิง
เฮียกล้องซ่าบินว่ะ
ผม
เอาเอาทีมหมดเลยเหรอ
ผมเงือบ ผมเงือบพี่มิกเมื่อกี้มากกว่า
ทำไมวะ
เต็มหัว
เต็มหัว
เดี๋ยว
ส่วนเมื่อกี้แบบเต็มหัว
ดังบล็อก ไม่ใช่จะห้าเก้าแล้วเล่นมาตั้งแต่ตั้งนานไอ้สัตว์คนอื่นเขาสองสามร้อยหมดแล้วกูยังห้าสิบหกสิบอยู่เลย แรงรถเกมมิ่งว่ะ
กลับมาสองพันหกแล้ว
กลับมาสองพันสี่เดี๋ยวก็สักพักนึงก็กลับไปสองพันสามเหมือนเดิม
เออ
ถ้าถ้าเกิดว่าเริ่มเจอทีมที่สู้ไม่ไหวอ่ะเราก็พักแล้วเราก็ให้ใครก็ได้ไปโซโล่เราก็รอแค่นั้นแหละ
โซโล่
<laughs>